สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ชวนพี่น้องกินข้าวอีกแล้ว กินข้าวกับซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องกำลังซุปนี่พี่น้อง ไม่ ซุปแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ซุปป่น ปลาทูใส่น้ำ เห็นบ่พี่น้องส้มส้ม บ่ได้ล้างหน่อไม้ส้มแหม ส้มแห้งยังวะ ป่นใส่ปลาทูแล้วก็ใส่หอมเปรย์ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยหนึ่ง ก่อนสิเอาหน่อไม้ส้มมาซุปพี่น้องก็ไปต้มก่อนเด้อพี่น้อง ต้มแล้วเราก็จะเอามาซุปแซ่บๆพี่น้อง มักรสชาติจั่งใดเราก็ปรุงเอาพี่น้อง ใส่ต้นหอมตามชอบพี่น้อง น้องพี่น้องมากินนำกันป๊าดสวดโยโก ส้ม ส้มซื่อซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาทู ใส่พริกป่น ต้นหอมผักชีผัก หอมเปรย์ เสียดายมัน พี่น้องขา แซ่บๆนำกันพี่น้อง ดูดิ <laughs> สิหยิบจักหน่อยกัน อืม ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้า มากินนำกันด้วยจ้า ซุปหน่อไม้ส้มของแซ่บอีสาน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ